สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาเปิดของฝากนะคะ
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีสวย
ของฝากผ่านมาทางบ้าน บัวบาน
บ้านพี่บัวบาน
บ้านพี่บัวบานนะคะ จากกลุ่มแม่ เอฟ ซี บัวบาน
จากกลุ่มไลท์
กลุ่มไล่เพิ่น
ขอบพระคุณนะคร
หลายๆท่านนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ับ
เดี๋ยวบ้านอุ้มจะเปิดแล้วนะคะ
ขอให้แม่แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ในกลุ่มไลฟ์เพิ่นเนาะค่ะ
เก็บจะจนร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับเออ
ได้มีของมาฝากลูกสาวลูกสะใภ้
เฮ้ยเฮ้ย มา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 
ถอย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  น้อยน้อย
ถอยจังไหน มา
โอ้โห มีกระเป๋านำพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
อันนั้นของผู้ใด
อันนี้ ของน้องนาโน
อันนี้ของนาโน
เป็น ชุดเสริม ลอยเบิ้งของเขากันเขาสิงามแพงไปไหน
งามบ่ ลอยเบิ่งลอยเบิ่งก่อนจอบเบิ่งก่อนเฮา
สีเขียวอองตอง เปิดเบิ้งเลยเด้อ
<laughs> ของน้องนาโนนะคะ
มามา เรียน
นี่นะคะ เป็นชุดของสาวอุ้มนะคะเพิ่นเขียนไว้จังไดนั่น
นี่ของสาวอุ้มนะครับ จากแม่ เอฟ ซี กลุ่มไลท์น้องบัวบาน และ และทีม Open Sale Open Share นี่มันบอก
จากอ่านบอก
ชุดบิกินี่
เออ
เอฟ ซี น้องบัวบานค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณคุณ คุณย่านะคะ คุณย่า
ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี
คุณย่าบัวบานเนอะ
น้องบัวบานนะคะ มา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 
เฮ้ยใส่ชุดใส่ชุด
ใส่ชุดไปอ่อยผู้เบา
เอาพี่พี่พี่
เดี๋ยวจะใส่ชุด
เอา
ชุดไปเดินอวดหนุ่มนะคะ ลองเบิงลองชุดเพิ่น แล้วก็ย่างไปอ่อยผู้เบาจักหน่อย
มาอืมอืม
มีจักชุด
ได้แล้วได้แล้ว เอา
ชุดอะไร
อืม ไปที่ห้องหน่อยนั่งหน่อยคนรู้ เลยก็นอกมัน
ใส่ใส่ทีละขันกอดตอนก่อน
เพชรประหยัดตีเพชร
<laughs>
แบบนี้บ่
อันแม่นบ่
เห็นไหมล่ะ
จะใส่แบบใดจังสัน เอา อันนี้ชุดหนึ่งตั้งหากตินี่
นี่ใส่ทั้งดากทั้งก้น
ทั้งก้นต้นน่ะ
ใส่ลายไหน
<laughs> พ่อใหญ่อูดใส่ว่าเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ลายนี่
เอา
ใส่ลายไหน
ใส่ไล่บางหนึ่งน่ะนะ
เฮ้ยนี่จะมาจากไหน เฮ้ย
อ่ะตัวนี้เป็นหางได้นี่
หางดิ
นี่เออนี่เขาโค้งไว้นี่เป็นหาง เออ เอามาหางพี่แม่
นี่หาง
เออเอามาใส่หางเอาสองอันนี่มาใส่หางบ่แม่น
เฮ้ย
เฮ้ยจังได เฮ้ยจังไดข่อยก็บ่ฮู้
นั่นพูดแล้วว่าอย่าง ไม่ไงเฮ้ยไม่ไงใครเฮ้ย
ใส่แบบใดพี่น้องเอ้ยบ่นี่ตัวนี้มันต้องอยู่จังซี่
โอ้กระจับเอาไปยังเดี๋ยวกันหู
นี่มาพี่เอาตัวนั้นออกเออตัวนั้นไปพุ่นนี่ตัวนี้มาหางนี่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 หางนี่ นี่นี่หางเออ มัดเบิ้ง
เอาขึ้นเวียงไปสั่น
เดี๋ยวก็แข้งใส่กันทั้งนั้นตัวเนาะ มัดก่อน เออแล้วตัวนั้นก็ดึงใส่กันก็ทั้งใต้ตัวนั้นก็อีกอันนึงนั่นดีนั่น
นี่คือหลายอัน
โอ้ย เออตัวนั้นมัดท้อง นั่นเด้นั่นผ่าจ้องใส่กันทั้งใต้นั่น
โอ้ชุดที่สี่นะ
เออ
โอ้
โอ้ยพ่อใหญ่อุ่น
เอา เอาขึ้นไปเลยสิ
ดึงมาเออเขาก็มัดสองกึ่งเจ้าก็ใส่กลางๆก็พอดีนั่นตัวก็ถูกต้องแล้วนี่ ดึงให้อยู่กลางๆเออ
เฮ้ยอยู่หมู่กลางๆมันขึ้นเบียงไปสัก
เจ้ามัดเห็นไปทั้งพุ่นโพดเนาะมันก็ไปตัวเออผ่า ผ่านไปทั้งพุ่นหมด
เงินบริยายไข่
แม่นชุดบิกินี่เขานุ่งยังสิละ อันนี้ใส่หาง
หาง
เออ
โอ้ยกูเคยเคยมีไปกินนี่เนาะคนไม่เคยมีเนาะ
เด่นนี่ไล่กันนะ
นี่เอา
ทางนี้ก็มัด
มันยาวสุดวันนี้ ฮะ
เออมัดเบิ่งก่อน พี่มามัดทั้งพี่เธอนี่ สนเสียกอยู่พี่
มันก็จะลอยไปข้างหลังกูนี่
เออใส่เบิ่งก่อน ลอยบ่ลอยก็ใส่เบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฝ่าเบากันไหม
ว่าท่านได้เว้าเลยมีแต่เจ้าเว้า เอา <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอา
จุดจะเป็นจุดสองทอน
ข้างหน้าละวัน ยาวคนนี้ ข้างหน้าละวะ นี่ต้องที่อยู่ ฉันเคยอยู่สิ อืม
เอาตัวนั้นมาใส่อีก
มา
อ่ะพี่มาพี่คุณนายมาพี่มาพี่ตัง
งาม
เป็น
เอาชุดนี้ไปยังจะงาม
เป็นสองชุดติ ลองใส่เบิ้งเบิ้งก่อนนะเนาะ
ฮะ เอาไม่โบทำตี เอาวะ
เออใส่ใส่ละกอหูเลย
จะอยู่เนาะทางก็ได้
บ่แม่นชุดเดียวกันติ
หมอคนละสอง
ตัวนั้นเขาอาจจะใส่ทั้งหน้า
อันนี้สองชุด
เขาว่าติ เป็นเขียนว่าสองชุดติ
นี่สองชุด
เอาตัวนั้นมาลองใส่กันเบิ่ง
ไม่ได้เขียนว่า
นั่นล่ะเอาลองมาลองใส่กันเบิ่งใส่ทั้งหน้าพี่แม่
มันหมดแล้วนี่ชุดมันเอง ดึงออกเลย มันไหน
<laughs> มาเซ็กซี่แต่ลูกสาว
ฮะ
ฮะ
เออ
เอาชุดนั้นมาเบิ่ง เอามาลองใส่เบิ่ง
มีคนละชุด มีคนละชุด
บ่แม่นบ่แม่นเป็นกระโปรงติเฮ็ดจั่งใด
มีคนละชุด นี่ มีคนละชุด
อันนั้นอันนั้นเป็นโบติน้ำมือคือเป็น
บอ สายทางดาบ อันนี้เป็นขา เป็นขา
เขาว่าชุดเดียวกันบ่แม่นติเขาใส่ทั้งหลังทั้งหน้าละวะ ใส่ระบายทั้งหน้านี่แหม
นี่คนนี้ละ
มันเป็นเกาะเอิกได้นั่นน่ะ <laughs> เจ้าแล้วเอาตัวนี้ผูกแล้วก็เอาตัวนั้นมาผูกเบิ้งลองผูกเบิ้ง เพราะว่าขา เออตัวนั้นมันจะเป็นลักษณะเกาะเอิก
ก็เออหมดเลย
โอ้ยพ่อใหญ่อูดว่าเข้าใจเนาะ เอาตัวนี้ผูกใส่ท้องแล้วก็เอาตัวผู้น่ะใส่ทั้งเทิงพุ่นแม่อย่าไปใส่หมองนั้น
นี่นะ
เออเอาตัวนี้ผูกใส่ท้อง มันจะบานๆอยู่นี่มันบ่แม่น แต่ใส่ประเทศขามาติ
นี่ไรอันเถอะ นี่นะ นี่นะ
เออ ก็เอาตัวนี้ผูกใส่ท้อง มันก็จะรับทั้งพี่ตัวนี้ผูกใส่ขา
นี่ผมมีขาไง
นี่ดินี่นี่นี่ตัวนี้ผูกใส่ขาสองอันไปนี่ตัวนี้ผูกใส่ท้อง
เอ้ามันบ่อยู่ดอกกันมันผูกสิ
เออก็ลองเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก่อนของ นี่แก้ตัวนี้ออกมัดท้อง เพราะว่าเบิ่งแล้วมันเป็นชุดเดียวกัน เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นช่วงช่วงเอิกเนี่ย ตัวนั้นก็ผูกท้ายไป
ถ่ายบ่อยู่
เออใส่เบิ่งใส่ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ผมคงสิได้ยาวๆ ตรงเรื่องมาใส่ไข่
เออจังซั่นน่ะ แม่นแบบนี้บ่พี่น้อง แม่ข่ายก็คิดว่าต้องเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ตัวนี้ก็คือผูกใส่ขาสองข้าง ใส่ช่วงขา ตัวนี้ก็ใส่บั้นท้าย
อะ
เสียกมีบ่ทางนั้นเสียกสองอันติ
เอา
เออใส่ขาสองข้าง มัดไปพุ่นเออจองไปหาข้างทั้งพุ่นนะ เออสิเป็นลักษณะจังซี่
มันมันน่วย
<laughs> ลูกสาว
เอา งานมันเขาบ่ตัง คนละจุดกัน มันที่ใส่หลายอันมันแค่งาม
เออเขาใส่แบบนี้ล่ะ
นี่บ่